ไม่มีอ้อมค้อม ซิโก้ ตอบชัด ลิเวอร์พูล จะได้ถ้วยไหนในฤดูกาลนี้หลังมีลุ้น 4 แชมป์ ไม่มีอ้อมค้อม ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ตอบชัด ลิเวอร์พูล จะได้ถ้วยไหนในฤดูกาลนี้หลังมีลุ้นทั้ง 4 แชมป์ วันที่ 21 มกราคม 2568 ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตนักฟุตบอล และหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ร่วมงานเปิดตัวลิเวอร์พูล FC International Academy Thailand สถาบันการเรียนการสอนนานาชาติของลิเวอร์พูลในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามโค้ชซิโก้ว่าลิเวอร์พูลทีมรักของเขาจะมีโอกาสคว้ากี่แชมป์ในฤดูกาลนี้หลังจากยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ครบ 4 รายการหลักทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่นำจ่าฝูงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่นำจ่าฝูงรอบลีกเฟส FA คัพที่เข้ารอบ 4 และคาราบาวคัพลีกคัพที่เข้ารอบรองชนะเลิศซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตอบว่าแน่นอนปีนี้เราต้องเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ก่อนอีก 3 ถ้วยหลักก็ยังต้องลุ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็น FA คัพลีกคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนว่าเราลุ้น 4 ถ้วยนี้ส่วนโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้นำจ่าฝูงมานานทิ้งห่างอาร์เซนอลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 6 แต้มโค้ชซิโก้กล่าวว่าในหลายๆ ปีเราจะเป็นผู้ตามแต่พอเราเป็นผู้นำก็อาจจะมีความกดดันอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแต่ปีนี้พี่เชื่อว่าเราต้องมาดูว่าการยืนระยะจะมีผู้เล่นบาดเจ็บไหมในส่วนผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองสามารถทดแทนกันได้อยู่แล้วฉะนั้นเราก็ต้องดูความสม่ำเสมอในเกมลีกฉะนั้นเราเป็นแฟนคลับด้วยเป็นผู้อำนวยการของอะคาเดมีด้วยก็ต้องลุ้นให้ได้แชมป์ลีก